อ่า
ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับ JOK เช่นเคยนะครับผม
อ่าเราสองคนนะครับจะมารีวิว เอ่อ Cardfight Vanguard นะครับ แต่ว่าเราจะรีวิว Recipe นะครับ Recipe Deck นะครับผม
ให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ clan ที่เราจะรีวิวก็คือเป็น clan Shadow Paladin นะครับผม ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่
นิยมมากในปัจจุบันใช
นิยมและได้รับความสนใจนะครับผ่ม
เพราะว่าการ์ด พี อาร์ ออกมาใหม่นะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวการ์ด พี อาร์ ที่ได้มานะครับผม
ครับผม ให้ดูกันว่ามันทำอะไรได้และมันเก่งยังไงครับผม
อ่านี่
และต้องใช้ตัวอะไรบ้าง
ครับผม นี่ก็จะเป็น Deck Recipe ของคุณออมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าว่าเขาได้ใส่อะไรใน
ครับผม
deck นี้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเริ่มจากเกรดศูนย์เลยนะฮะ
ครับผม เริ่มจากเกรดศูนย์นะครับ ตัวเริ่มก็คือ Keeping Dark Ghost นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าแกะหาสามแกะหาสาม
อ่า เป็นแกะหาสาม ถามว่ามันดียังไงในการ คือในยุคนี้ครับ สมมุติถ้าเกิดว่า เรา ride ทับปุ๊บ มันถอยลงมาได้ แล้วมันยัง
เป็นฟอร์รันนะครับ
มันสามารถ boost เพิ่มพลังให้ตัวหน้าได้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ Shadow สมัยก่อนนะครับ มันก็คือมันจะทับแล้วมัน boost ไม่ได้ แต่ตัวเนี้ยมันดีคือมันถอยออกมาแล้ว boost ได้
อืมมันดีตรงนี้นี่เองนะฮะ
แล้วก็ skill ของมันก็คือคว่ำหนึ่งหาสามนะครับ เผื่อเราสกูเกตสาม
ความนี่คือ counter blast ใช่ไหมครับผมหนึ่งใบโอเคครับ
ถูกต้องครับผม เราจบไปกับเกรดศูนย์ที่เป็นเริ่มต้นนะครับผม
นะครับ ต่อมาเราก็จะมาดูในส่วนของ trigger นะฮะการจัดนะครับ
ครับ
trigger เริ่มจากใบแรกครับผม
trigger เริ่มจากใบแรกผม draw ครับ ไม่มีความสามารถอะไรนอกจาก draw การ์ดนะครับผม
อ่าครับผม
ก็ผ่านไป
กี่ใบฮะใส่กี่ใบ
สี่ใบครับสี่ draw ต้องสี่ครับ
โอเคครับผมต่อมา
ต่อมาเป็น heal นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับผมเป็นสี่ใบนะครับผม
ครับผม skill trigger ก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะในส่วนของ Shadow นะครับผม
ไม่มีเลยครับผม Shadow ครับผม
ต่อมานะครับ
ต่อมาก็เป็น
Critical
Critical ที่เป็นรูปเอ่อนกอินทรีนะครับ หรือ Dead Feather Eagle นะครับผมสี่ใบ
โอเคครับผม
แล้วก็อ่าพระเอกของเรานะครับผม Grim Reaper สี่ใบนะครับผม
นะครับถือว่าเป็น
ถามว่า
trigger ตัวแรกนะครับ Critical ที่ออกมาของชุดไทยนะครับผม
ครับผม ถามว่าใส่ทำไมถึงใส่แบบนี้ เพราะว่าตอนนี้ Critical ของ Shadow มีแค่แปดนะครับผม ถ้ามีเกินแปดแสดงว่าเขาโกงคุณแล้วนะครับผม
คือใส่ของปลอมนะฮะว่าง่ายๆนะครับผมเบ็ดเสร็จแล้ว trigger ทั้งหมด สิบหก ใบนะครับว่าเกรดศูนย์อีกหนึ่งใบที่เป็นตัวเริ่มต้น
ก็จะมี trig trig แปด ก็จะมี trig แปด heal สี่ draw สี่ครับผม
โอเคครับผม ต่อมานะฮะเราก็จะมาดูในส่วนของเกรดหนึ่ง
มาเริ่มที่เกรดหนึ่ง
นะครับผมเริ่มตัวแรกเลยดีกว่าเป็นวานิลานะฮะ
อ่า ตัวนี้ก็คือทุก deck ผมก็ต้องมีอยู่แล้วครับ boost แปดพัน หรือพลังเริ่มต้น แปดพัน วานิลานะครับผม ตัวนี้ก็ใส่สี่ใบเลยครับผม ชาลอน
ชาลอนนะฮะต่อมาครับผม
ต่อมาก็เป็นกูรูรูเบลนะครับ ถามว่ามันดียังไง กูรูรูเบลโจมตีแค่ เจ็ดพัน ทำไมมันถึงไม่ดี เอามาลงที่ rear guard นะครับผม มันบอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตี Vanguard คู่แข่งจะบวกพลัง สองพัน ทันที เท่ากับว่าเมื่อมันโจมตีมันจะโจมตี เก้าพัน ทำให้มันสามารถเร่ง dam คู่ต่อสู้ได้ช่วงแรกๆนะครับผม ช่วงแรกๆเนี่ย คงไม่มีใครยืน เก้าพัน หรอกครับเกรดหนึ่ง
เรียกว่าช่วงหลังๆนี่ก็ยังเอามาตีเกรดสองได้
เอา อ่า เอามาตีได้ครับผม
นะฮะ
ถ้ามีตัวต่อ boost ตีได้สิบห้าสิบหก
นะ ฮะ
เหมือนกันครับ
ต่อมานะครับ
ต่อมาก็จะเป็น เอ่อ แม่มด สารพันอาเรียลอสนะครับผมถามว่ามันดียังไง ตัวนี้ก็เมื่อลงลง rear หรือ van ก็ได้ครับผมเอามา rest นะครับผมทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่ง เพื่อที่เวลาเราต้องการแบบ สำคัญสมมุติเราใช้ เราใช้เนี่ยครับแกะหาไม่เจอเกรดสาม เราอาจจะใช้ตัวเนี้ย rest หนึ่งทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งเราอาจจะได้ใน turn ต่อไป
ก็คือทิ้งตัวที่ไม่จำเป็นว่างั้นเพื่อที่จะอ่าลองโจขึ้นมา
ครับผมทิ้งตัวที่ไม่จำเป็นเพื่อที่เราจะเล่นตัวจำเป็นขึ้นมานะครับผม
อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะฮะเพราะเราไม่รู้ว่าใบต่อไปขึ้นมาจะเป็นอะไร
ครับผม จะเป็นอะไรใช่ครับ
นะครับ ต่อมาครับผม
ต่อมานี้ที่ขาดไม่ได้ครับผม พี จี ครับผมผมใส่สำหรับ deck ผมผมใส่สามใบอยู่นะครับตอนนี้แต่ถ้าเกิดในอนาคตผมคิดว่าต้องใส่สี่ครับผมเพราะว่า อนาคตเนี่ยแวนตีกันแรงมากครับ
โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับเกรดหนึ่ง
ก็จบไปกันเกรดหนึ่งครับผมถามว่าเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งก็
นะครับ ตอนนี้มีกี่ใบเอ่ยทั้งหมด
เกรดหนึ่งก็สิบสี่ใบครับผมมาตรฐาน
มาตรฐานของ deck นะฮะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเกรดสองนะฮะ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เป็นวานิลาครับผมของเกรดสอง
อ่า เกรดสามตัวนี้เป็นวานิลา art ใหม่นะครับผมได้มาจาก บี ที เอ้ย อี บี ศูนย์สาม
อ่าฮะ
ตัวนี้สักผมใส่สามตัวนะครับผมเพราะมันแค่ตีหมื่นไม่มีความสามารถอะไร
นะครับ ต่อมาตัวที่สองครับผม
ต่อมาตัวนี้เป็นตัวสตรีแห่งความมืด มาหานะครับผมความสามารถคือเมื่อเขาลง rear guard หรือ van ก็ได้นะครับผมความสอง แล้วก็หา boost เกรดหนึ่งมาที่ตัวหลังนะครับผม
อ่าก็คือ counter blast สองใบสามารถเรียกเกรดหนึ่งออกมาได้อยู่ในแถวเดียวกันกับตัวที่ใช้นะฮะ
อ่าย้ำนะครับว่าต้องเป็นแถวเดียวกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับหามา boost ได้ทันทีก็คือทำให้ สนามเราเต็มเร็วขึ้น
อ่าครับ ก็คือสามใบนะฮะสี่ใบสามใบโอเคสามใบครับ
สามใบครับผม
ต่อมาครับผม
ต่อมาเป็น เอ่อแม่มดหัวกะโหลกเนวานนะครับผม
เนวาน
ตัวนี้ผมใส่สองเลยเพื่อที่เอาไว้ว่าลงเรียปุ๊บ ความคือข้อดีของเขาคือความหนึ่งทิ้งหนึ่งแต่จั่วแต่จั่วได้สองนะครับทำให้เราแบบ สมมุติไม่มีตัวเล่นเนี่ยเราทิ้งตัวอะไรก็ได้เหมือนไอ้แม่มดตัวนี้ครับทิ้งปุ๊บ จั่วสองอาจจะมีตัวเล่นทันทีนะครับผม
อ่าแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือเนวานตีแค่สามพัน
คือมันยิง ตีแค่สามพันนี่คือข้อเสียครับผมเมื่อมันใช้
นะครับผมอ่า
skill เสร็จก็ให้มัน intercept ตายไปเลยครับผม
อ่าใส่สองใบนะฮะ ต่อมาครับผม
สองใบ ต่อมาตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้เป็น promo นะฮะ
อ่าเคิร์ดแลนเซอร์นะครับผมตัวนี้ใส่สี่ใบถามว่าทำไมถึงใส่สี่ใบเพราะตัวนี้นะครับผม ตีฮิตหงาย dam ครับ
จำเป็นไหมครับว่าจะต้อง hit Vanguard
จำเป็นครับตัวนี้จำเป็นต้อง hit Vanguard ครับ hit rear guard ไม่ได้
อ่า ครับ
ก็คือเอาหาตัวชารอนมาต่อ boost ก็ได้ครับก็ได้สิบเจ็ดละ สิบเจ็ดอย่างน้อยเขาก็ต้องถ้าเขายืนสิบเอ็ดเนี่ยเขาต้องการหมื่นอยู่ดี ยังไงมันก็ยังเป็นตัวที่ ขอเหมือนขอมืออ่ะขอมือหน่อยขอมือเธอหน่อยเพราะไม่งั้นเราก็จะหงาย dam
โอเค เบ็ดเสร็จกับเกรดสองนะฮะ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จกี่ใบครับผม
เกรดสองก็สิบเอ็ดใบครับผม
สิบเอ็ดใบนะฮะ โอเค ต่อมาเริ่มที่เกรดสามเลยนะครับผม ตัวแรกก่อนเลยครับ
อ่าตัวนี้นะครับผม คานะครับ นักเวทแห่งความมืด แบร์แฮมคานะครับผม ตัวนี้ถามว่าดีไง skill ของเขาก็คือบอกว่าเมื่อลง rear guard หรือ vanguard ก็ตาม คุณสามารถเปิดจากกองหน้าการ์ดนะครับผมได้หนึ่งใบ ถ้าสมมติเราเกิดเป็นเปิดเป็นตัวนี้ได้อีกแล้วก็เปิดอีกนะครับผม ตัวนี้ทำให้เราข้อดีของมันคือเราไม่ต้องเอาการ์ดบนมือลงมาเล่น เราใช้กองหน้าการ์ดเนี่ยเปิดลงมาเล่นได้เลยทำให้ turn นั้นเราไม่ต้องเสียการ์ดบนมือ
อืม
นั่นเองนะครับผม
เอ่อตอนนี้น้องๆก็กำลังสงสัยกันนะฮะ ตัวผมเองก็สงสัยด้วยนะครับผม ผมอยากจะสอบถามว่า deck เนี่ย มีทั้งตัวนี้มาหานะฮะหนึ่งตัวที่สามารถ
ครับผม
counter blast สองใบและเรียกหนึ่งใบถูกต้องเนวานนะครับ
อ่ะความแล้วเรียกลงมานะครับผม
ทิ้งหนึ่งจั่วสองนะครับผม
ทิ้งหนึ่งจั่วสองครับผม
อ่า แล้วก็มีตัวนี้ อ่า ลงมาปั๊บ เบ็ดเสร็จทั้งหมดสามตัวนี้จะทำให้ deck เอาง่ายไหมครับ
เอ่อถามว่าทำให้ deck เอาง่ายไหมเหรอครับ ผมว่ามันไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีข้อดี คือไม่ใช่ว่าลงแบบนี้แล้วแบบสัตว์แต่ว่าเรียกเรียกปู้ปึ้ง คือมันต้องดูรูปเกมด้วยครับ ว่า
อืม
สมมุติถ้าเรามีสองใบนี้อยู่บนเนี่ยสมมุติเรามีสามใบเลยอยู่บนมือ เราจะใช้อันไหน ในเมื่อแล้วเราต้องดูด้วยว่าคู่ต่อสู้ยืน van เท่าไหร่
อืม
ถ้าสมมุติอุ้ยเราเราเราไม่มีใบ intercept เลยเรามีแค่เนี้ย เราก็ลงตัวนี้มาเพื่อที่ว่าสองใบเราจะได้ไม่ต้องลง
ถูกต้องเอาไว้กัน
เอาไว้กันใช่ครับ
นะ
เอาไว้แบบ buff คู่ต่อสู้ได้ว่ามือเรามีสองนะ เพราะเผื่อคู่ต่อสู้บางคนเขาไม่ได้จำว่าเราเช็คได้อะไร
อ่าโอเคครับผมก็ผ่านไปเกรดสามตัวแรกนะครับผมต่อมาเป็นพระเอกของงานนะ เราก็จะมารีวิวในส่วนของ
อ่านี่ครับ นี่คือ
ตัวนี้ครับ Shadow Blade Dragon นะฮะ
ครับผม มันเป็น เป็นพระเอกครับผม ตัวนี้ใส่สี่เลยครับผม ตัวนี้ถามว่า skill ทำอะไรได้ ก็คือเขาบอกว่าเมื่อ เมื่อเจ้าตัวนี้ limit break ปุ๊บ คว่ำหนึ่งนะครับผม เลือก retire rear guard ของเราสอง Shadow Paladin ของเราสองใบนะครับ แต่ว่าใช้ skill จะใช้ได้ก็คือเมื่อเราสั่งโจมตีแล้วโจมตีจบเถอะจบ จบการต่อสู้ของเขานะครับ
อ่าก็คือ text เป็น auto นะฮะ เทคมีเขียนว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ หมายความว่าตัวนี้ต้องประกาศตี vanguard เท่านั้นนะครับผม หลังจากตีเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถจ่ายค่า cost นะฮะ ก็คือเอ่อ counter blast หนึ่งใบ แล้วก็ retire การ์ดที่เป็น Shadow Paladin ในสนามของเราสองใบ และ retire ศัตรูสองใบครับผม
ครับผม
ก็คือทำลายเราแล้วก็ทำลายเขาด้วย
เอ่อพูดง่ายๆเหมือนเป็นสายทำลายตัวเล่นหรือทำลายบอร์ดเขานั่นเองนะครับผม
นะฮะ
ถามว่าตัวชุดนี้มันจะเปลืองไหมในการที่จะกินเพื่อน ไม่เปลืองครับ เพราะว่าที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นแล้วคือ
ทุกตัวเราสามารถดึงจาก deck มาใช้ได้นะฮะ
อ่า ตัวนี้ความสองเรียกเพื่อนนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เมื่อลงคอปุ๊บเปิดกองหน้าการ์ดก็เรียกเพื่อนได้อีกหนึ่งใบเช่นกัน แล้วก็หรือว่าถ้าเราไม่มีตัวเล่นเราก็ใช้ตัวนี่นะครับผมตัวนี้ก็ได้อ่ะทิ้งหนึ่งโจหนึ่งแล้วก็ลงมาใหม่
ในวัน อ่าฮะ
เราจะมีตัวเรียกเล่นตลอดนะครับผม มันจะเต็มบอร์ดเสมอเสมอ
อ่า ความสามารถของ Shadow Blade Dragon ที่น่าสนใจนะฮะ อยู่ที่ว่าเทคไม่ได้จำกัดว่าเราต้องกินเกรดอะไร
ใช่ แล้วเราต้องบึ้มเกตอะไรเขาไม่จำกัดครับผม
นะครับผม ถูกต้องครับผม คือเราสามารถเลือกได้ว่าคู่ต่อสู้จะเสียสองใบไหน และเราจะกินสองใบไหนนะฮะ
ครับ คือเขาให้เราเลือกเลยครับผม
อืมสำหรับวันนี้ก็คือรีวิวในส่วนนี้
แล้วก็ อย่าเพิ่งครับ Shadow Blade มีอีกเทคหนึ่งนะครับผม
นะครับ
แต่เป็น Act นะครับผม คว่ำหนึ่งบวกพลังอีก สองพัน เป็นโจมตี สิบสาม นะครับผม จากโจมตี สิบเอ็ด
ก็คือ Active ต้องใช้ใน Main Phase เท่านั้นนะฮะถ้าเข้าในช่วงการโจมตีแล้วจะมาใช้ skill
ครับผม จะคว่ำไม่ได้ครับผม
ไม่ได้นะครับผม โอเค
สำหรับวันนี้ก็เรามารีวิวพระเอกตัวนี้แหละครับผม
ครับผม นี่คือ deck ของคุณออมนะครับผมที่จัดมาสาย Shadow Paladin นะฮะ ก็ถือว่าเป็น deck หลักของเขาเลยนะฮะ ขอบคุณมากครับสำหรับการที่มาเปิดเผย Deck Recipe ให้เราดูนะฮะ
ครับผม
ก็จะได้เป็นการแนะนำแนวทางให้กับน้องๆเพื่อนๆที่ให้ได้ดูกันนะครับผม
ที่กำลังจะจัด Shadow นะครับผม
อ่าครับผมก็
ก็ได้มีตัวเลือกกันอีกมากขึ้นครับผม
อืม ครับผมก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วถ้าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กด Subscribe ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ